สวัสดีค่ะสจเองค่ะ วันนี้สจมีอะไรมาโชว์สจเดินไปเดินมาเนาะในสวนสจไม่เคยสังเกตเลย อันนี้ไหมที่เขาเรียกกล้วยด่างใช่ไหมสจไม่รู้นะ นี่แหละ ต้นที่ปู่ซื้อมาให้สจไม่เคยสังเกตใบเลย เพราะว่าสจไม่ค่อยสนใจเกี่ยวกับเรื่อง ด่างไม่ด่างเนาะขอให้ได้กิน ขอให้ได้ใช้ใบก็โอเคแล้ว น่าจะใช่เนาะ โอ้ยดีงาม แต่อันนี้ ธรรมดาค่ะ กล้วยน้ำว้าธรรมดา แต่อันนี้สจคิดว่าน่าจะใช่นะ ดูนี่ เออ เข่าท่าแฮะ เจมเจมเจม นี่ใบอ่อน ใบอ่อนก็เริ่มมาเหมือนกันเห็นไหม ก็เริ่มด่างมาแล้ว อุ้ยหนาวอีกแล้วค่ะ โอเคเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้สจก็ดีใจเหลือเกิน น่าจะใช่กล้วยด่าง ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ